เรื่องของแกนนำพันธมิตรค่ะที่ล่าสุดนะคะทางด้านของศาลจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้นัดหกแกนนำพันธมิตรฟังคำพิพากษาในข้อหาหมิ่นประมาททักษิณเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะโดยผลศาลฎีกายกฟ้องยืนคำตัดสินตามศาลอุทธรณ์ค่ะโดยทางด้านของศาลจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะก็ได้นัดฟังคำพิพากษาในการพิจารณาคดีความอาญาที่ หนึ่งสามหกเก้าเก้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะลงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะศาลฎีกากรณีที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรส่งทนายเดินหน้านะคะฟ้องร้องในคดี ดำเนินคดีไปตามจังหวัดต่างๆค่ะในข้อหาหมิ่นประมาทกรณีที่หกแกนนำพันธมิตรนะคะซึ่งประกอบด้วยนายสนธิลิ้มทองกุลนายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นายพิภพธงชัยนายสมศักดิ์โกไสยสุขพลตรีจำลองศรีเมืองและนายสุริยะไสกตศิลาค่ะ
ครับทางนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับจำเลยทั้ง หก ได้ร่วมกันออกแถลงการต่อสื่อมวลชน ออกอากาศเผยแพร่ผ่านทางจำเลยที่ เจ็ด ก็คือบริษัทไทยเดย์ ดอท คอม จำกัด เกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการในยุคสมัยรัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวชที่ระบุว่าฝ่ายโจทก์เป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังนะครับให้เป็นการใช้อำนาจแบบทุนสามานอย่างโจ่งแจ้งตามที่เคยปรากฏในสมัยที่โจทก์นั้นเป็นนายกรัฐมนตรีที่กุมอำนาจการตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวและบริหารราชการแผ่นดินแบบเบ็ดเสร็จแบบเดียวนะครับซึ่งเป็นความเท็จเป็นการใส่ความโจทก์จากจำเลยทั้งหกรายจนทำให้โจทก์นั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชังจากประชาชนทั่วไป
ซึ่งในคดีนี้ค่ะศาลชั้นต้นก็ได้วินิจฉัยไว้ว่ามีข้อเท็จจริงสนับสนุนให้เห็นว่าโจทก์ได้กระทำเช่นนั้นจริงค่ะโดยโจทก์ไม่ได้อุทธรณ์คัดค้านคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นเมื่อข้อเท็จจริงเป็นอันยุติตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นการที่โจทก์มีพฤติกรรมดังที่ปรากฏในแถลงการดังกล่าวจำเลยที่หนึ่งถึงหกย่อมมีสิทธิแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ทักท้วงเพื่อไม่ให้ดำเนินนโยบายทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องซึ่งถือเป็นวิสัยทัศน์ในการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตค่ะติชมด้วยความเป็นธรรมอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบเก้า วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสาม นะคะโดยศาลฎีกาก็ได้มีการพิพากษายืนว่าจำเลยที่หนึ่งถึงหกจึงไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทส่วนจำเลยที่เจ็ดก็ย่อมไม่มีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดเช่นกันที่ศาลอุทธรณ์ภาคสองพิพากษามานั้นนะคะศาลฎีกาก็เห็นพ้องด้วยศาลฎีกาของโจทก์ก็ฟังไม่ขึ้นค่ะ